ทักทายสบายดีหมู่เพื่อนที่ฮักแพงทุกคนเพื่อนสนิทมิตรสหาย พ้อกันอีกแล้วพี่น้องพ้อกันอีกแล้ว
ลาบเป็ด
เลือดแปลงเป็ดพี่น้อง มามา เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดกินมื้อนี้ซุ่มแซว นิดๆหน่อยๆเนาะ
มีดก็บ่ได้เข้า
มาพี่น้องตามมาเลย
พาติ๊กพาติ๊ก
เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง เฮ็ดหยังเฮ้ย ล้างถ้วย
รู้
นี่พี่น้องคนเฮ็ดเลือดแปลงเป็ด งามสุดตัว มามามา เจ้า เดี๋ยวพี่น้องสิพามาเบิ่งปิ้งพี่น้อง นี่ ปิ้งเป็ด
จวด
จวดจวดนี่
ไปแล้วไม่ไปเอา เอ็ม พี สาม
เอากระเดียวหลานเอามาให้แล้วบ่แม่นบ่ กระแตน้อยนี่ ปิ้งเป็ดพี่น้อง ว้าว ตอนนี้ก็คงสิกล้ามแล้วเนาะน้อง พี่น้อง สติ๊ก ยิ้มงาม
อย่าถ่ายกับพี่ได้ทุนขอร้อง อย่าถ่ายเขา
กลายมาเป็นหญิงสัวโดยที่บ่เจตนา ถึกให้ถึกด่าถึกเขาว่ามือที่สาม
ยานเมียได้บ่
ก็อยากหายเนาะ
ประนามว่าเป็นสู่ญาติผัว
บ่ได้อยากให้แล้ว
ถึกข้อหา